สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับสินค้า Makita ครับ เป็นแบตเตอรี่ ซึ่งหลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมของแบตเตอรี่ Makita เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ Makita นะครับ จะมีอักษรย่อว่า แอล เอ็กซ์ ที นะครับ หรือย่อมาจาก Lithium Ion Extreme Technology นั่นเอง โดยมีระบบการทำงานที่เหมาะสมกันนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ หรือแม้กระทั่งตัวแบตเตอรี่กับตัวเครื่องก็สามารถสื่อสารกันได้เช่นกัน โดยแบตเตอรี่ของเรานะครับจะมีเป็นชุดไมโครคอมพิวเตอร์เนี่ยคอยดูแลเซลล์ของแบตเตอรี่ อยู่นะครับ เมื่อ ทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่กับตัวแท่นชาร์จเนี่ยจะมีการสื่อสารการเกิดขึ้น มีการเก็บ record ในการชาร์จนะครับ และก็จะมีการเช็ค สถานะของตัวเซลล์แบตเตอรี่ด้วย นะครับ ว่าเซลล์แต่ละก้อนเนี่ย มีความสมบูรณ์ไหมหรือมีความร้อนเกิดขึ้นไหม ถ้าตัวเครื่องเนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับว่าแบตเตอรี่มีความร้อน ก็จะมีพัดลมนะครับในการเป่า พัดลมในการเป่าเพื่อระบายความร้อนนะครับ ให้กับตัวเซลล์แบตเตอรี่มีอุณหภูมิที่ปกติ เมื่อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเครื่องชาร์จที่ไม่มีพัดลม ก็จะทำให้ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวแบตเตอรี่ที่แท่นชาร์จแบตเตอรี่ที่มีพัดลมเนี่ยชาร์จได้ไวกว่า แต่ถ้าเกิดไม่มีพัดลมเนี่ย ก็จะเป็นการรอให้อุณหภูมิเย็นขึ้นดีขึ้นนะครับ ถึงจะเริ่มทำการชาร์จ และเมื่อระหว่างชาร์จนะครับ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น แท่นชาร์จแบตเตอรี่ Makita เนี่ยก็จะทำการปรับลดกระแสลงนะครับ เพื่อให้เหมาะสม ก็รวมเป็นเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะครับ มีระบบการป้องกันต่างๆ เช่นอะไรครับ เมื่อในกรณีที่เครื่องหรือมอเตอร์เนี่ยร้อน ตัวเครื่องก็จะหยุดการทำงาน หรือ over discharge นะครับ เมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด มอเตอร์ก็จะตัดการทำงาน ตัวแบตเตอรี่ก็จะตัดการทำงานเช่นกัน เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เนี่ยหมดไปเลยนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ overload นั่นเอง ถ้าเกิดทำงานเกินกำลังมากเกินไป ตัวแบตเตอรี่ก็จะ สั่งการให้หยุดการทำงานนั่นเอง มีตัวแบตเตอรี่นะครับมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ก็จะมีการตัดการทำงานเช่นกันนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายที่เกิดขึ้น หลายคนสงสัยครับถ้าเกิดว่าชาร์จแล้วลืมเป็นอะไรไหมนะครับ ความจริงไม่เป็นไรนะครับเพราะแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดเต็มแล้วมันจะสั่งการหยุดชาร์จทันที เพราะฉะนั้นครับ over discharge over temp overload นะครับ overcharge นะครับก็จะรวมเป็น ในนวัตกรรมแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ของ Makita เรา พอเรามาดูภายในกันครับ ภายในเนี่ยจะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีสาร coating เนี่ย คอยป้องกัน ละอองน้ำอยู่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในกรณีที่น้ำเนี่ยเข้าไปเล็ดลอดเข้าไปด้านใน แล้วก็ถ้าเกิดน้ำเนี่ย หรือละอองฝุ่นเนี่ยเล็ดลอดเข้าไปด้านในแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะมีเป็นรูระบายน้ำอยู่ นะครับซึ่งก็จะช่วยให้ มีความปลอดภัยให้กับตัวแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเกี่ยวกับนวัตกรรมของแบตเตอรี่ Makita ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปได้เลยครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณครับ